เจริญสุขสวัสดีแด่ท่าน สาธุชนท่านผู้ชมทุกท่าน รายการธรรมะสวัสดีในวันนี้ ขอเสนอหัวข้อธรรมะว่า ต้นบุญเป็นหัวข้อธรรมที่จะได้นำมาอธิบายสนทนากับท่านผู้ชมทั้งหลาย เนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันนี้ การทำบุญทำกุศล ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้มีการ ขวนขวายในการทำบุญ ได้มีรูปแบบในการทำบุญที่เกื้อกูลต่อการทำบุญของท่านสาธุชน ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น นั่นก็คือว่า มีผู้ที่เข้ามาจัดการเรื่อง การทำบุญชักชวนผู้คนให้ทำบุญ คือนอกจากว่า ทางวัดทางองค์กรศาสนาจะเป็นต้นบุญในการชักชวนผู้คนทั้งหลายในการทำบุญแล้ว ก็ยังมี ท่านสาธุชนที่เป็นบัณฑิต ในการประกอบพิธีกรรมในการทำบุญแล้วก็ชักชวนผู้อื่นให้ทำบุญอย่างนี้เรียกว่าเป็นต้นบุญเช่น จะทอดกฐิน เจ้าภาพหลักในการทอดกฐินชักชวนผู้อื่นในการทอดกฐินอันนี้ก็เรียกว่าเป็นต้นบุญทอดผ้าป่าก็เป็น เจ้าภาพหลักในการทอดผ้าป่าแล้วก็ชักชวนมิตรสหายทั้งหลายให้ร่วมด้วย หรือ จะทำบุญทำกุศลอื่นๆเป็นต้นว่า สร้างสะพานสร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างหอระฆังหรือทำกุศลอื่นใดก็ตามที่ตัวเองเป็นผู้ทำแล้วก็ได้ ชักชวนผู้อื่นให้เป็นผู้กระทำด้วยอย่างนี้เรียกว่าเป็นต้นบุญและในขณะเดียวกันเมื่อ มีจิตอาสาคิดที่จะเป็นต้นบุญอย่างนี้แล้ว ก็ เป็นผู้รวบรวม ทรัพย์สิน ในการทำบุญของผู้คนทั้งหลายมิตรสหายทั้งปวงที่ร่วมบุญนั้นๆ ถ้าหากว่าเป็นต้นบุญโดยสุจริตอย่างนี้โดยแท้จริงแล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่เรียกว่า เวยาวัจจมัยกุศล อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะก็เป็นเรื่องดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติ ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำบุญด้วยตัวเอง แล้วก็ชักชวนให้คนอื่นทำบุญด้วย อย่างเช่นที่เราจะสร้างโบสถ์แล้วเราก็ชักชวนให้คนอื่นสร้างโบสถ์ไปด้วยอันนี้ก็ได้บุญจากการสร้างโบสถ์ด้วยตัวเองแล้วก็ได้บริวารสมบัตินะ คือได้มิตรสหายทั้งหลายที่ร่วมสร้างโบสถ์มาด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่โบราณกบัณฑิต เขาถือปฏิบัติเป็นเนติเป็นแบบแผนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมายาวนานแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้ ก็ อาจจะเกิดเป็นอาชีพหนึ่งเหมือนกันก็ได้นะสำหรับการทำบุญในปัจจุบันนี้มันมีโซเชียลเป็นสื่อในการทำบุญก็อาจจะให้คนใส่บาตรรับอาสาจัดหาอาหารให้นะแล้วก็ให้เขาโอน เงินปัจจัยเข้ามาในบัญชีและในขณะที่ จะทำบุญใส่บาตรนั้นก็ถ่ายทอดสดไป ไลฟ์สดไปให้ผู้ที่โอนเงินมานั้นได้เห็นการกระทำบุญนั้นแล้วก็ผู้ทำบุญก็อนุโมทนาชื่นใจใส่บาตรทางไกลใส่บาตรออนไลน์ สร้างโบสถ์ทางไกลสร้างโบสถ์ออนไลน์ก็เป็นวิธีการในการทำบุญในยุคสมัยปัจจุบันอันนี้คนที่เป็นต้นบุญเนี่ยในการทำเนี่ย พึงตั้งจิตให้เป็นกุศลเอาไว้แล้วก็มีความมั่นคงมีความแน่วแน่ในการทำบุญเพราะว่าตรงนี้นอกจากว่าการที่เป็นต้นบุญนั้นเป็นที่มาของการรับบริจาคเงินทอง ถ้าหากว่าจิตกระเพื่อมจิตหวั่นไหว อาจจะผิดทางหรือว่าเบี่ยงไปจาก เป้าหมายเดิมก็ได้เมื่อมีเงินทำบุญเข้ามาอยู่ในมือ จำนวนมากขึ้นหรือจะไม่มากก็ตามเถอะแต่ว่าเป็นเงินที่เขาโอนมาจากที่อื่นก็อาจจะเอาเงินนี้ไปใช้ที่ผิดเลยก็คือว่าเอาไปใช้ส่วนตัว เขาทำมาตั้งใจทำมา100แล้วเราก็ประกาศตัวเองเป็นต้นบุญว่าจะเอาไปทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราก็หักไปตั้ง 20% สำหรับค่าดำเนินการถ้าอย่างนี้ก็วัตถุประสงค์มันก็ผิดไปนะ หรือเขามีความประสงค์ว่าจะทำบุญสร้างโบสถ์เกิดเอาเงินนี้ไปเบี่ยงไป ใส่บาตรเอาไปสร้างสะพานตรงนี้วัตถุประสงค์มันก็เปลี่ยนไปแต่ถามว่าได้บุญไหมในส่วนที่ได้บุญก็ได้บุญอยู่ตัวนี้แต่เพียงแต่ว่าศรัทธาไทยของผู้ทำนั้นอาจจะตกไป บุญกุศลเขาควรจะได้เต็มที่จากการสร้างโบสถ์ก็เปลี่ยนเป็นสะพานซะอย่างนี้ก็ในฐานะที่เป็นต้นบุญก็พึงทำบุญให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นความเป็นต้นบุญนั้นก็เป็นเรื่องที่มีคุณมีค่าควรแก่การอนุโมทนาขอต้นบุญทั้งหลายจงทำบุญให้ถูกต้องตามนี้ก็จะสำเร็จประโยชน์เจริญพร
วัดยายร่ม แขวงบางมดงดงามตา อุ่นใจชุ่มในอุรา นำพาให้ใจ สุขล้ำ